รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าว กับดิฉันณภัสสิริอาชาวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับช่วงนี้เราก็มีไอเดียสร้างธุรกิจ SME สีเขียว ต้อนรับเทรนด์เศรษฐกิจ BCG จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายหรือสสอ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ เพื่อสนับสนุนธุรกิจขนาดย่อมหรือ SME ในการดำเนินธุรกิจตามแนวเศรษฐกิจ BCG โมเดล ทำน้อยได้มากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว จะศึกษาและรวบรวมเครื่องมือวัด BCG โดยบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อน BCG และผลักดันให้ใช้เกณฑ์ผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสร้างความตระหนักรู้ให้กับผู้ประกอบการ และยกระดับนักพัฒนา BCG ในพื้นที่ทั้ง ห้า ภูมิภาค ในการสร้างการรับรู้ BCG ประกอบด้วย การให้ข้อมูลการปรับใช้ BCG และเกณฑ์มาตรฐาน BCG เพื่อสร้างโอกาสการค้าในตลาดโลกของไทย นับว่าเป็นโอกาสของ SME ในการเรียนรู้และเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีเลยนะคะ ในระหว่างนี้เรามาดูตัวอย่างการทำธุรกิจสีเขียวในระดับ SME กันสักนิดนึงค่ะ เพื่อเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ฟังที่สนใจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือปรับกลยุทธ์ในการทำธุรกิจให้สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG เพื่อจะได้นำไปปรับใช้หรือต่อยอดในการทำธุรกิจ SME ของท่านกันค่ะ เริ่มกันที่ธุรกิจการทำเฟอร์นิเจอร์จากเศษไม้ที่เหลือทิ้งจากการแปรรูปในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งโดยทั่วไปจะถูกทิ้งให้เป็นขยะไปอย่างน่าเสียดายนั้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการริเริ่มนำเศษไม้เหล่านี้มาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีดีไซน์โดดเด่นและไม่ซ้ำใคร ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ลดการตัดต้นไม้ และช่วยลดต้นทุนค่าวัตถุดิบไปในตัวค่ะ ถัดไปก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจค่ะ นั่นคือธุรกิจบรรจุภัณฑ์รักโลก ปัจจุบันเราได้เห็นกระแสการนำใบตองกลับมาใช้ห่ออาหารหรือขนมแทนการใช้พลาสติกมากขึ้น กลายเป็นจุดขายใหม่ๆของร้านอาหารที่นำภูมิปัญญาไทย ผสานกับวิถีการบริโภคยุคใหม่ได้อย่างลงตัว หรือจะต่อยอดด้วยการแปรรูปวัสดุธรรมชาติอื่นๆเป็นภาชนะที่ย่อยสลายได้ เช่น ชามที่ทำมาจากกาบของต้นหมาก หรือชามใบสักที่อัดขึ้นรูปด้วยความร้อนเป็นต้นค่ะ สำหรับธุรกิจด้านความงามนั้น หลายท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเครื่องสำอางที่ไม่ทำร้ายธรรมชาติของบริษัทในต่างประเทศ ซึ่งก็ได้ผลตอบรับอย่างดีจากผู้บริโภค อาทิ ครีมกันแดดที่ปราศจากสารอันตรายที่สามารถทำร้ายปะการังเมื่อปนเปื้อนในแหล่งน้ำ หรือสครับขัดผิวที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ปราศจากเม็ดพลาสติกที่สามารถตกค้างและเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำตัวเล็กๆ และวนกลับมาสะสมในร่างกายมนุษย์ได้อีกครั้ง อีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจค่ะ คือการนำเอาขยะมาดัดแปลงเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับ ซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าดีไซเนอร์หน้าใหม่ของไทยได้หันมาใช้วัสดุจากของเหลือทิ้งกันมากขึ้น อาทิการนำขวดนมเปรี้ยวมาหลอมขึ้นรูปใหม่ทำเป็นกระเป๋า การนำขวดน้ำพลาสติกมาผ่านกระบวนการการรีไซเคิลเป็นจีวรพระสงฆ์ หรือแม้กระทั่งชุดราตรีของนางงามไทยในการประกวดเวทีระดับโลกเมื่อเร็วๆนี้ ก็ทำจากที่ดึงเปิดฝากระป๋องน้ำอัดลมค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ยังมีไอเดียใหม่ๆ ออกมาอยู่เรื่อยๆ แต่สสอหวังว่าไอเดียเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ท่านที่กำลังคิดจะทำหรือปรับปรุงธุรกิจตามแนวเศรษฐกิจ BCG ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังค่อยๆฟื้นตัวจากผลกระทบของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไม่มากก็น้อยค่ะ การเติบโตทางธุรกิจและโอกาสทางการค้าอย่างยั่งยืน ต้องควบคู่กับการรักษาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมนะคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารสาระความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้ค่ะ และสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.